กรรมาธิการการกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎร เลื่อนชี้แจงสาเหตุการตายของบุ้งทะลุวัง นักกิจกรรมทางการเมือง หลังจากที่กรมราชทัณฑ์ชิ่งหนี ไม่เข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการค่ะ นายกมลศักดิ์ลีวะเมาะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน แถลงภายหลังการประชุม เรื่องการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคม หรือบุ้งทะลุวัง โดยระบุว่าคณะกรรมการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาพิจารณาสอบถามเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล และการดูแลผู้ต้องขังหญิง และเรือนจำ แต่ปรากฏว่าทางคณะกรรมาธิการได้มีหนังสือ สอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง ถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ติดภารกิจไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมได้
นะครับโดยอ้างว่าติดภารกิจตรวจเยี่ยมติดตาม ผลการดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ของคณะกรรมาธิการบริหารมูลนิธิราชทัณฑ์ ปันสุขไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้นี่นะครับนี่หนังสือของอธิบดีเข้าลงชื่อด้วยตนเองว่ามาไม่ได้ ประเด็นของการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวังโดยเฉพาะยังมีผู้ต้องขังอื่นๆอีกหลายสิบรายในในเรือนจำนี้นะครับ ว่า ทาง ราชทัณฑ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์มีแนวทางจะไม่ให้เกิดลักษณะอย่างนี้อย่างไงและก็ที่ผ่านมามีการ รักษาพยาบาลดูแลผู้ต้องขังอย่างไรบ้างตรงนี้ผมว่าถ้าอธิบดีมาชี้แจงก็จะเป็นประโยชน์กับกรมราชทัณฑ์เองเพื่อให้สังคมได้รับทราบถึงข้อมูลที่แท้จริงเป็นยังไงนะครับดังนั้นที่ประชุมก็เลย มีมติให้เลื่อน จากการประชุมวันนี้ ให้มีหนังสือใหม่อีกครั้งหนึ่งถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็เพิ่มผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ที่คลองเปรมนะครับอีกหน่วยงานหนึ่งมาชี้แจงในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม